สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็น อ่าสลามที่ทำใหม่เมื่อตะกี้นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะเป็นสีฟ้านะคะเพื่อนสั่งนะ เดี๋ยวเราจะปิดพัดลมดูก่อน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะแป๊บนึง
언젠가 다시 돌아오실지도 모르겠지만 말이야.
ขอโทษนะคะที่ทำแบบนี้เพราะว่าเราชอบอะ <laughs> ชอบจิ้มแบบเนี้ย
이걸 규제한다는 정 치는 분 은 이 나라의 과거이자 미래이기도 하니 관리에 소홀함이 없도록
แบบเนี้ยชอบขอโทษนะคะ เดี๋ยวเรามาแผ่กันเลยค่ะ
그
อุ้ยอุ้ย
학생들 사이에서 그런
นี่ค่ะ
여자가 여자를 가리켜
เดี๋ยวเรามาแผ่กันเลยนะ ว้าอ้าอ้าอ้า
뭐
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เพื่อนทักมาเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวมันจะติดโต๊ะนะคะ ก็เลยยืดไม่ค่อยได้ยาวนะ นะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ แล้วก็อย่ากด dislike นะ บ๊ายบาย